ว้าย
สรุปเข้ามาหลอกเพลงเรื่องมางานแต่ง
ขอบคุณมากๆนะคะที่มางานของเราวันนี้
มันหอมบ่ได้ดอกโควิดบ่ทันไป
โอ้ย พี่น้องบ้านเฮา
ครับนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับนะครับปลายฝนและต้นหนาวมิฉะนั้นแล้วพี่น้องต้องดูแลสุขภาพ
เออ งานค่ะ
นะครับถนนมิตรภาพ
อืม
แต่คือเส้นถนนเส้นทางสายนี้แหละครับนะครับจาก หนองคาย
อืมยาวเลย
ไปฮอดปุระสุดกรุงเทพ
สมัยตะกี้เจ้าลงกรุงเทพไปเจ้าฝัน
ครับ
ว่าสิไปเฮ็ดอีหยังอยู่พุ่น
สมัยก่อนบอกครับ
แมน
ลงไปกรุงเทพย้อนว่าอยากขาว
<laughs>
เอ้าเป็นเรื่องจริงเด้
อ๋อสิไปอาบน้ำคอลีนแม่นบ่
นะ แมนผู้ใดมาจากกรุงเทพก็ไม่ได้พูดขาวๆใสๆโอ้สาธุเด้อผู้ขายผู้ขายได้ไปกรุงเทพเด้อกลับมาบ้านมันจังสิใสคือมูน่ะนะ
ไผ่พงศธรฝันว่าอยากไปกรุงเทพอยากขาว
แมนครับ แมน เจ้าฝันว่าไปกรุงเทพเจ้าสิได้
ฮะ
ไปเฮ็ดงานนี่หยัง
คอยบอก
ครับ
คอยอยากไปใส่ส้นสูงย่างเดินแบบ หมอบรินไปสลาพี่น้องก็ฝันคือดังพี่น้องบ้านเฮานั่นล่ะเฮาก็อยากเข้าไปสู่ชีวิตเพื่อให้
ครับ แม่นแล้ว
เพื่อมีงานมีเงินมาดูแลตัวเองส่งเจ้าของเรียนดูแลครอบครัวอันนี้คือความฝันอีหลี
ครับ ครับผมบัดนี้ตรงกับความฝันเจ้าของบ่งานชิ้นแรกที่ได้เห็น
แม่นค่ะ กระตรงอยู่ฮะ
ตรงอยู่บ่ครับ
อันแรกมันบ่
แม่นครับ เฮ็ดงานอย่างสมัยตะกี้
อันแรกบ่เชิงว่าตรงแต่ว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันคืออยู่บ้านก็ต้องล้างถ้วยล้างจานซักสะโพงสะผ้าอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ ครับ
งานแรกที่ลงมากรุงเทพคือมาซักผ้าอยู่แคมป์คนงานก่อสร้างเลยค่ะ
ซักผ้าบ่ครับโอ้ยแต่หูจังสี่ผมส่งไปซักแต่โดนแล้ว
แม่น เอาถอดมาแม่ถอดมาคิดว่าแพงเด้
ฮะ บ่อัน มื้อนี้บ่กล้าถอดครับ
อ่ะไปนักดนตรีพักก่อนให้นักร้องเขาจีบมาก่อนไป
มื้อนี้บ่กล้าถอด
อาจารย์
มันจะถอดเสื้อมันยังไงเนี่ยฮะ
ถอดไป
ถ้าถอดตัวนอก
อ๋อไปซักเออ
ถ้าถอดตัวนอกออก ก็ถอดบ่ได้
เป็นอย่างคะ
ตัวทั้งในบ่ได้ใส่มานำ
เอา
งามไส้แล้ว
ไผ่พงศธรแล้วคือเป็นคนแบบนี้เอาพี่น้องเนาะ
หมายถึงว่าเสื้อตัวทั้งในนี่แหม
เขาเป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้วไม่รู้เหรอ อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นหยังก็อย่างนี้
บอเขาไม่ได้คิดหยัง
เออเดี๋ยว
ขึ้นหยัง
ตกลงใครคิดเนี่ย
เขาไม่ได้คิดบ่พี่น้องพี่น้องคิดบ่
เออ ใครคิดครับ
พี่ต่ายเขาคิดครับอาจารย์
ไม่ได้คิดเนาะไม่ได้คิดโอ้ย
ใคร
ฮะพี่ต่ายคิดใช่ไหมครับ ไปมาแล้วล่ามก
เออ เอาเจ้าคืองูว่าคอยคิดอย่างนั้นล่ะ
นะครับ
เออ
กระซิบขึ้นตัว เอาเลยนะครับให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นแน่นะครับแล้วก็พี่น้องชาวบ้านไกลเฮียนเคียงที่เพิ่นมาเฮ็ดงานที่ขอนแก่นนี่
ค่ะ
นะครับ กระซิบขึ้นตัว เอาเลยนะครับให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นแน่นะครับแล้วก็พี่น้องชาวบ้านไกลเฮียนเคียงที่เพิ่นมาเฮ็ดงานที่ขอนแก่นนี่
ค่ะ
ผมไลฟ์เนี่ยชัดมากนะผมไม่เคยดูเลยนะ
นะครับ
กะบ่มีหยังเลยมื้อนี้ตั้งใจมาก
แต่ผมกลับไปดูมันก็ไม่
สุดยอดเลย
เดี๋ยวก่อน
ชัดนะ มันก็
สิฟ้าวไปใส่ก็เอา
เฟซบุ๊กมันบีบไง
อ๋อบอก
โอ้ยคนใจฮ้อนแท้
แสดงว่าตอนไลฟ์เนี่ยมันจะชัดกว่าตอน
25 ปีแกรมมี่โกลด์เฮา
ไปดูย้อนหลัง ใช่ไหม
ครับผม
ฉลองเพื่ออยากคืนกำไรให้พี่น้องบ้านเฮา
ผมก็ไม่รู้ ฮะ
ครับ
กะคือจังมื้อนี้
ก็ชัดแต่เขาว่าดูตอนเนี้ย
ศิลปินทุกคนรวมถึงต่ายรวมถึงไผ่กะ
ชัดกว่า
กำลังใจสำคัญที่สุดเลยนะคะกะอยากให้พี่น้องบ้านเฮาสิเฮ็ดงานอีหยังก็ตามนะคะขอให้มี
เพราะว่าพี่ไปอยู่หอ
กำลังใจให้กันและกันแต่สว่าเฮาสิ
ไงไม่มีเน็ตไงก็
แน่นอนครับ
ฟันฝ่าทุกๆอุปสรรคผ่านไปได้นะคะมันเกิดขึ้นมาแล้วก็แก้ไขกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่า ถ้าซื้อแพ็กเกจที่บ้านน่ะมันบวกกับ ไอ้นี่มันก็เป็นพัน
ครับผม
นะคะขอเป็นแรงใจให้กับพี่น้องในทุกๆมือค่ะ
แล้วอ่ะ ฮะ ก็
ดนตรีนี่มันคุ้นๆนะ
อาจารย์ไม่ได้มาผมเดี๋ยวก็
เหมือนเดินพรมแดงอย่างนี้เนาะ
ไปดูห้องก่อน ว่างหรือเปล่า
อย่าว่าทอ
ไม่มีหอมค่ะมีแต่กระเทียม
นี่ นานๆจะได้เห็นพี่ต่ายส่งมุกทีนึงนะ
ฮะ
นานๆจะได้เห็นพี่ต่ายส่งมุกทีนึง
ครับ แป๊กไม่แป๊กนะเมื่อกี้ไม่แป๊กนะ
ก็มัน
ครับ
เมื่อ
ไม่แป๊บ
ไม่แป๊กครับอาจารย์ครับผม
กี้ใช้ได้ซื้อไว้
มาเป็นโลครับ
เอาไป5 บาท
ใช
5 บาท 10 บาท
่
อ่า
ครับผมขอบคุณพี่น้องเข้าหลายๆกันแล้วกันนะครับส่งกำลังใจพี่น้องเดี๋ยวจะส่ง
เอาละค่ะ งานค่ะ
พี่ต่ายอรทัยนะครับเข้าไปพัก เข้าไปนอน มือจะได้งามๆ
ขออนุญาตไปพักกันเด้อ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนสิไปพักจะสิเป็นกำลังใจอยู่ข้างเวทีเขาหนึ่ง
จ้า
นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมให้กับพี่ต่ายอรทัยครับ
อยู่เวทีตรงนี้ให้ไผ่พงศธรต่อค่ะขอบคุณนะคะ
แจ๋วว่าอัน มือนี่บ่กล้าถอดครับ
อ่ะมานักดนตรีพักก่อนให้นักร้องเขาจีบกันก่อนนะ
มือนี่บ่กล้าถอด
อาจารย์ ฮะ
เขาจะถอดเสื้อผ้ากันแล้วเนี่ย
ถ้าถอด
มันยังไงเนี่ยฮะ
ถอดไป
ถ้าถอดตัวนอก
อ๋อไปซักโอ้
ถ้าถอดตัวนอกออก ก็ถอดบ่ได้
เป็นอย่างคะ
ตัวทั้งในบ่ได้ใส่มานำ
เอา
งามไส้แล้ว
ไผ่พงศธรแล้วคือเป็นคนแบบนี้เอาพี่น้องเหรอ
หมายถึงว่าเสือตัวทั้งในนี่แหม
เขาเป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้วไม่รู้เหรอ อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นหยังก็อย่างนี้
บอเขาไม่ได้คิดหยัง
เออเดี๋ยว
ขึ้นหยัง
ตกลงใครคิดเนี่ย
เขาไม่ได้คิดว่าพี่น้องคิดว่า
เออ ใครคิดครับ
พี่ต่ายเขาคิดครับอาจารย์
ไม่ได้คิดเนาะไม่ได้คิดโอ้ย
ใคร
ฮะพี่ต่ายคิดใช่ไหมครับ ไปมาแล้วล่ามก
เออ เอาเจ้าคือว่าคอยคิดอย่างนั้นน่ะ
นะครับ
เออ
กระซิบขึ้น
ถอย มีเดียวผู้สั่งฟิวไม่เอา ได้ไป สมมุติว่า
ได้แล้วบ่ครับ
<laughs> แผ่นกระดานตรงนี้เป็นพรมสีแดงเนาะค่ะเนาะ
เบ้อ
ถอดย่างไปพ้นละค่ะ
สมมติมาอันแท่นกระดานมันนี่เป็นขั้นแท่หน้าเอาอย่างเลย
ค่ะ
เห็นบ่ผล ปาด
อีหยังคะ
คืองามแท้
อีหยังงาม
นกปีด
<laughs>
เอาหูจักบ่นกปีด
กำลังสีซึ่งเอา
เอากระแมนแต่เนาะเอาบัดมันบ่มีมันหายากได้นกปีดไหม ลาลา
ก็ว่าอยู่กำลังสีซึ่ง
ปาด
<laughs> อีหยังอีก
นกปีดบินมา ฟังมีนกขุม
จ้า
อะไรก็ครับโอ้ยนกแต่แต่ล่าครับมันนี้ครับ
<laughs>
อย่าว่าทอ
ไม่มีหอมค่ะมีแต่กระเทียม
นี่ นานๆจะได้เห็นพี่ต่ายส่งมุกทีหนึ่งนะ
ฮะ
นานๆจะได้เห็นพี่ต่ายส่งมุกทีหนึ่ง
ครับ แป๊กไม่แป๊กนะเมื่อกี้ไม่แป๊กนะ
ก็มัน
ครับ
เมื่อ
ไม่แป๊บ
ไม่แป๊กครับอาจารย์ครับผม
กี้ใช้ได้ ซื้อไว้
มาเป็นโลครับ
เอาไป5 บาท
ใช่
5 บาท 10 บาท <laughs>
ครับผมขอบคุณพี่น้องเข้าหลายๆกันแล้วกันนะครับส่งกำลังใจพี่น้องเดี๋ยวจะส่ง
เอาละค่ะ งานค่ะ
พี่ต่ายอรทัยนะครับเขาไปพัก เขาไปนอน มือจะได้งามๆ
ขออนุญาตไปพักกันเด้อ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนสิไปพักจะสิเป็นกำลังใจอยู่ข้างเวทีคราวหนึ่ง
จ้า
นะคะขอบคุณหลายๆค่ะอยู่เวทีตรงนี้ให้ไฟพงศธรต่อค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมให้กับพี่ต่ายอรทัยครับ แจ๋ว เห็นบ่ผล ปาด
อีหยังคะ
คืองามแท้
อีหยังงาม
นกปีด
<laughs>
เอาหูจักบ่นกปีด
กำลังสีซึ่งเอา
เอากระแมนแต่เนาะเอาบัดมันบ่มีมันหายากได้นกปีดไหม ลาลา
ก็ว่าอยู่กำลังสีซึ่ง
ปาด
<laughs> อีหยังอีก
นกปีดบินมา ฟังมีนกขุม
จ้า
อะไรก็ครับโอ้ยนกแต่แต่ล่าครับมันนี้ครับ
วันนี้เมื่อดอกมาเนี่ย <laughs> ว้าย
อย่าว่าทอ
ไม่มีหอมค่ะมีแต่กระเทียม
นี่ นานๆจะเห็นพี่ต่ายส่งมุกทีนึง
ซื้อมาซักผ้าอยู่แคมป์คนงานก่อสร้างไหมคะ
ซักผ้าบ่ครับโอ้ยแต่หัวจังสีผมส่งไปซักแต่โดนแล้ว
งาน เอาถอดมาแม่
ฮะ
ถอดมาคิดบ่แพงเด้
บ่อัน มือนี่บ่กล้าถอดครับ
อ่ะมานักดนตรีพักก่อนให้นักร้องเขาจีบก่อนนะ
มือนี่บ่กล้าถอด
อาจารย์ ฮะ
เขาจะถอดเสื้อผ้ากันแล้วเนี่ย
ถ้าถอด
มันยังไงเนี่ยฮะ
ถอดไป
ถ้าถอดตัวนอก
อ๋อไปซักโอ้
ถ้าถอดตัวนอกออก ก็ถอดบ่ได้
เป็นอย่างคะ
ตัวทั้งในบ่ได้ใส่มานำ
เอา
งามไส้แล้ว
ไผ่พงศธรแล้วก็เป็นคนแบบนี้เอาพี่น้องเอา
หมายถึงว่า
เขาเป็นคนแบบนี้ไหม
เอาท่าเมื่อกี้บอก เอาเศร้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 า
เป็นไงเนี่ย ทำไมไปแต่ไรอ่ะ
ปานเก็บได้น้ำหนาเซเว่นไอจังบ่เบิ่งบ่แย้งบ่เห็นสู่มือสู่เว้น
อหย่างอีก
นกปีดบินมา ฟังมีนกขุม
จ้า
อะไรก็ครับโอ้ยนกแต่แต่ล่าครับมื้อนี้ครับ
วันนี้เมื่อดอกมาเนี่ย
<laughs>
ว้าย เออ
เขาทาสั่งบ่หัวซา ปานได้เฮียมา ดอก
โอเค ขอบคุณจ้า
พี่ตาย
ขอบคุณจ้า ขออนุญาตนะจะได้ไป
พี่ต่ายหายปวดเข่าหรือยังหนูรอฟังเพลงหือ
เห็นบ่ผล ปาด
อีหยังคะ
คืองามแท้
อีหยังงาม
นกปีด เขาหูจักบ่นกปีด
ไป
โอ้ยแต่หูจังสิผมส่งไปซักได้โดนแล้ว
กำลัง เอาถอดมาแม่
ฮะ
ถอดมาคิดว่าแพงเด้
บ่อัน มือนี่บ่กล้าถอดครับ
อ่ะไปนักดนตรีพักก่อนให้นักร้องเขาจีบก่อนนะ
อาจารย์
มือนี่บ่กล้าถอด
ฮะ
เขาจะถอดเสื้อผ้ากันแล้วเนี่ย
ถ้าถอด
มันยังไงเนี่ยฮะ
ถอดไป
ถ้าถอดตัวนอก
อ๋อไปซักโอ้
ถ้าถอดตัวนอกออก ก็ถอดบ่ได้
เป็นอย่างคะ
ตัวทั้งในบ่ได้ใส่มานำ
เอา
งามไส้แล้ว
ไผ่พงศธรแล้วก็เป็นคนแบบนี้เอาพี่น้องเอา
หมายถึงว่าเสื้อตัวทั้งในเนี่ยแหม
เขาเป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้วไม่รู้เหรอ อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นหยังก็อย่างนี้
บอเขาบ่ได้คิดหยัง
เออเดี๋ยว
ขึ้นหยัง
ตกลงใครคิดเนี่ย
เขาบ่ได้คิดว่าพี่น้องคิดว่า
เออ ใครคิดครับ
พี่ต่ายเขาคิดครับอาจารย์
ไม่ได้คิดน้องไม่ได้คิดโอ้ย
ฮะพี่ต่ายคิดใช่ไหมครับ ไปมาแล้วล่ามก
เอาเจ้าคืองูบ่เขาคิดอย่างนั้นอ่ะ
เอาละ
เออ
กระซิบขึ้น ตัว
แรงใจให้กับพี่น้องในทุกๆมื้อค่ะ
ดนตรีนี่มันคุ้นๆนะ เหมือนเดินพรมแดงอย่างนี้เนาะ
สิให้เดินพรมแดงไปใส่ก่อนคะ
อ่า
เอาตามใจเราจักหน่อยถอยถอยถอย ถอย ถอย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  มีแต่ผู้สั่งฟิวไม่เอา ได้ไป สมมุติว่า
ได้แล้วบ่ครับ
<laughs> แผ่นกระดานตรงนี้เป็นพรมสีแดงเนาะค่ะเนาะถอดย่าไปโพ้นละค่ะ
สมมติว่าอันแผ่นกระดานมันนี้เป็นขั้นแท่หน้าเอาอย่างเลย
ค่ะ
เห็ดบ่คน ปาด
อีหยังคะ
คืองามแท้
อีหยังงาม
นกปีด เอาหูจักบ่นกปีด
กำลังสีซึ้งเอา
เอาก็แม่นแต่เนาะเอาบัดมันบ่มีมันหายากได้นกปีดแหม
เออ
ลาลา
ก็ว่าอยู่กำลังสีซึ้ง อีหยังอีก
นกปีดบินมา บางมีนกขุม
จ้า
อะไรก่อนครับโอ้ยนกแต่แต่ล่าครับมันนี่ครับ อย่าว่า
ไม่มีหอมค่ะมีแต่กระเทียม
นี่ นานๆจะได้เห็นพี่ต่ายส่งมุกทีนึงนะ นานๆจะได้เห็นพี่ต่ายส่งมุกทีนึง
แป๊กไม่แป๊กนะเมื่อกี้ไม่แป๊กนะ
ครับ
เมื่อกี้ใช้ได้
ครับอาจารย์
ซื้อ
มาเป็นโลครับ
เอาไป5 บาท
ใช่ ครับผมขอบคุณพี่น้อง